สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คดีเสร็จถึงเผา แม่เผย คดีเสร็จถึงเผาแตงโม พอใจตำรวจ รับคำร้องเอาผิดคนลบภาพมือถือ เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันที่ 7 เมษายน ที่ กองบัญชาการภาคหนึ่งหลังจากนางพนิดาคุณแม่ของแตงโมและทนายเดชา เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับคนบนเรือ ใช้เวลาให้ปากคำนาน 2 ชั่วโมง ทนายเดชากล่าวว่า พนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์กล่าวโทษในคดีที่เกี่ยวกับการทำลายหลักฐานของทั้ง 5 คนบนเรือ ขั้นตอนจากนี้พนักงานสอบสวนจะประชุมในสัปดาห์หน้า และรอผลการตรวจสอบหลักฐานเช่น หลักฐานในโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับการลบภาพ หรือข้อมูลบางอย่าง คาดว่าจะมีความชัดเจนทำให้พนักงานสอบสวน แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับทุกคนบนเรือได้ คดีนี้อาจจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้ภายในสิ้นเดือนเมษายน ถามว่าจะโอนคดีแตงโมให้ DSI รับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ทนายเดชากล่าวว่าได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ DSI แล้วจะไม่รับเป็นคดีพิเศษด้วยเหตุผลที่ว่าตำรวจสามารถสอบสวนสั่งฟ้องคดีนี้ได้แล้ว เสร็จตามกรอบระยะเวลา ซึ่งส่วนตัวยินดี ถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาช่วยแสวงหาข้อมูลหลักฐาน ข้อเท็จจริงในคดีนี้ ด้านนางพนิดากล่าวว่า มีความพอใจเกี่ยวกับการร้องทุกข์กล่าวโทษในวันนี้ และส่วนตัวได้ข้อมูลปากคำเพิ่มเติม เกี่ยวกับคดีนี้กับพนักงานสอบสวนไปแล้วเช่นกัน ส่วนเรื่องการจัดงานศพของแตงโม อยู่ระหว่างการเตรียม เพื่อกำหนดสถานที่และวันเวลา คาดว่าช่วงเวลาที่เหมาะสม น่าจะเป็นช่วงที่คดีนี้แล้วเสร็จ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ